มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบฮิรางานะกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราเรียนกันแค่ แปด ตัวเท่านั้นนะคะสำหรับแถวที่ เจ็ด และแถวที่ แปด ซึ่งทำไมมันถึงเป็น แปด ตัวเท่านั้นก็เดี๋ยวครูครีมอธิบายให้ฟังเนาะ ก็เริ่มจากแถวที่หนึ่งอะ แถวที่สองคะ สามสะ สี่ทะ ห้านะ หกฮะ ต่อไปเราก็มาเริ่มเรียนแถวที่เจ็ดกันเลย แถวที่เจ็ดก็จะเป็นแถวมะ ก็แถว M นะคะ แล้วก็แถวที่แปดคือแถวยะ คือแถว Y โอเค จะเห็นได้ว่าแถวมะ มิ มุ เมะ โมะ ก็คือห้าเสียงตามสเต็ปที่เราเคยเรียนเป็นปกติเนาะ แต่แถวยะ ยิออกเสียงไม่ได้นะคะ ญี่ปุ่นก็จะงิมันจะขึ้นจมูกออกเสียงไม่ค่อยได้ ก็จะกลายเป็นวางไว้ แล้วก็ยุ เยะก็ไม่ได้ เยะก็ออกเสียงขึ้นจมูกเหมือนกันนะคะ ก็จะเหลือแค่โยะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมสองตัวเสียงสองตัวนั้นหายไปนะคะ อ่า เรามาเริ่มเขียนกันเลย ก็ไม่ยากนะคะ เหมือนเดิม จำแค่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขียนจากซ้ายไปขวาบนลงล่าง มะ M A ออกเสียงมะนะคะ ต่อไป มิ M I ออกเสียงมิ มุ M U ออกเสียงมุ เมะ M E ออกเสียงเมะ โมะ สุดท้ายนะ ก็ M O ออกเสียงโมะนะคะ เทียบภาษาไทยให้เห็นกันเลย อ่า เรามาเขียนนะคะ ซ้ายไปขวาบนลงล่าง เห็นไหม แล้วก็ซ้ายไปขวาม้วนหาง แล้วก็ตวัด คล้ายๆมอม้าเลย มุ มุสวยมากเลย คุณชอบมากเลย เมะนะคะ เมะตัวนี้ถ้าเป็นพยัญชนะก็คือเมะนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายเมะตัวเดียวแปลว่าตานะคะ เดี๋ยวเราเรียนคำศัพท์กันเนาะ โมะก็สองขีดแล้วก็ทำเป็นคล้ายๆกับเบ็ดนะคะ เบ็ดตกปลาประมาณนี้เนาะ มะ มิ แล้วก็มุ ม้วนหางนิดนึง แล้วก็ตวัด เมะนะคะ ตัวนี้คล้ายๆตัวนึที่เราเรียนมาก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ว่าไม่ม้วนหาง โมะก็สองขีดแล้วก็ตวัดลงมา ต่อไปค่ะ แถว Y นะคะ ยะ ออกเสียงยะนะคะ Y A ยิไม่ได้นะ ยิมันขึ้นจมูกออกไม่ได้นะคะ มันยากไปสำหรับญี่ปุ่นนะ นักตอนที่ประดิษฐ์พยัญชนะขึ้นมา ครูคิมคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ยุก็ Y U เยะก็ไม่ได้ ก็ไม่มีเสียงนี้ โยก็ Y U Y O นะคะ ก็จะเหลือแค่ยะยุโยะ และเดี๋ยวจะมียะยุโยะจะเป็นพระเอกในอีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวครูคิมก็สอนลึกๆไปอีกนะคะ ต่อไปยะยุ แล้วก็โยะ เขียนง่ายๆ ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ อันนี้มีสามขีดยะ แล้วก็ยุ ปึ๊บ มีสองขีดนะคะ ยุ โยก็สองขีดเหมือนกัน อ่า เราได้ไหมเอ่ย อ่ะ เรามาเริ่มกันอีก เรามาทบทวนกันอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะ อ่า เรามาช่องว่างๆเนาะ Freeform ดีมากเลยอะ่ะ เพราะว่ามัน มันมี มันมีพื้นที่ให้แบบ unlimited นะคะ เดี๋ยวว่างๆครูครีม อ่า รีวิวแอปตัวนี้ให้ดูเนาะ มะ มิ มุ เมะ โมะ แล้วก็ ยะ ยุ โยะ อ่ะ เขียนผิด อ่ะ ลบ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  ยะ โยะ นะคะ อ่ะ เรามาเริ่ม เริ่มกันเลย เรามาลองกันเลย ขีดสองขีด มะ แล้วก็ลากลงมา ม้วนหาง ม้วนมาข้างหน้านะ มิ คล้ายๆมอม้านะคะ ส่วนมุ ปึ๊บ มุ ม้วนหางหน่อย แล้วก็ตวัดติ่งนิดนึง เมะก็โค้งๆหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ โมะ สองขีด แล้วก็ตวัดลงมา ยะ ขีดเฉียงขึ้นไป ขีดติ่งสั้น แล้วก็ติ่งยาว ยุ ทำตัว ปึ๊บ แล้วก็ตวัดโค้งๆลงมา ส่วนโยะก็ขีดซ้ายไปขวา แล้วก็บนลงล่างเหมือนกัน มีแปดตัวนะคะ โอเค ลองไปฝึกกันดูนะคะ ไม่ยาก